ครับเดี๋ยววันนี้ ตรงแถวตรงนี้น่าจะต้องใช้ วาล์วเปิดน้ำอีกตัวหนึ่งตรงนั้นเพราะว่าเวลาปล่อยน้ำลงไปข้างล่างใช่ไหมครับก็จะ แปดถึงสิบ ต้นประมาณนั้น แปดเก้าสิบ ต้นนะครับ แล้วก็ กลายเป็นว่ามันไม่มีวาล์วตรงนี้กลายเป็นว่าตรงนี้ข้างบน ต้นข้างบนสามต้นนี้ก็ไม่ไหลเดี๋ยวเราจะติดตั้งท่อเอ้ยไม่ใช่จะติดตั้งเอ่อวาล์วน้ำตรงนั้นครับก็คือประตูน้ำนั่นแหละ ตรงนั้น
โอเคเรามาที่ท่อกันแล้วเกลี่ยเกลี่ยพื้นที่กัน นี่นะครับ
เลยตัดท่อเลย
เรียบร้อย
นี้มันจะเข้าได้แค่นี้นะครับ โดยประมาณก็ ขยับไม่ได้ละ เสร็จเรียบร้อยท่อหนึ่งนิ้วของเรา เนี่ยช่วงนี้ก็ มันก็ไม่มีอะไรให้ทำมากหรอกนอกจากเอ่อรดน้ำแต่ประเด็นคือเราก็ต้องเปิดไล่เรื่อยๆไงครับเนี่ยตรง ข้างล่าง แล้วก็ไล่พอบางจุดน้ำมันไหลไม่ไหลอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาดูท่ออีก บางทีมันอาจจะรั่วอยู่ข้างล่างอยู่ๆมันอาจจะ ข้อต่อมันอาจจะหลุดจากกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเปลี่ยน ไปปะมันไปซ่อมมันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบราบรื่นตลอดหรอก นี่นะครับสำหรับใครที่ สงสัยว่าช่วงนี้ทุเรียนมัน มันออกผลออกดอกประมาณไหนนะครับ อันนี้คือผมถ่ายวันที่สิบสี่มีนานะ ช่วงสิบสี่มีนานะครับมันจะเป็น อันนี้ไม่รู้ว่าแต่ละพื้นที่มันจะเร็วช้าแค่ไหนนะอันนี้ของผมที่ อำเภอไชยานะครับ อันนี้ข้างบนข้างบนต้นนะครับ ก็ เยอะพอสมสมควรแต่แต่บางต้นก็ยังไม่ออกก็มีนะครับ บางต้นก็จะเยอะเป็นพิเศษแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นเหมือน ระยะ หลังจากที่มันเป็นเอ่อ ที่มันออกมาแบบนี้ครับ ช่วงแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอผ่านไปสัก เอ่อสองสามอาทิตย์ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ครับ เป็นเม็ดเหมือนมะเขือพวงครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ไอตัวตรงนี้ก็น่าจะแตกออกมาเป็นดอก แล้วก็รอดูไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ที่เราดูต้นนี้มันใหญ่พอสมควรครับประมาณ สัก แปด เจ็ดแปดเมตร ไอ้ต้นที่มัน ขนาดนี้ครับที่มันเล็กกว่าเมื่อกี้ ก็ไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่เหมือนกันก็ มีข้างล่างนิดนึงแล้วก็ ปะปลายครับข้างบน ต้นนี้น่าจะเยอะกว่าเพื่อนแล้ว ข้างบนก็ใช่ย่อย เต็มไปหมด นะ มันเป็นแค่เม็ดแบบนี้เฉยๆ บางต้นบางแถวมันบางแถวที่เรารดน้ำมันจะไม่มีวาล์ว วาล์วที่อยู่ตรงข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ก็ ปิดอย่างนั้นไม่ได้เราก็ต้องไปปิดตามต้น ถึงทีนี้พอเราไปปิดตามต้นเราก็จะเปียกใช่ไหม เนี่ยครับใช้ร่มใสๆอย่างเงี้ย มันไม่รู้ใคร ใช้หรือเปล่านะวิธีนี้แต่ว่ามัน มันถือว่าได้ผลอะอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ เอาร่มเข้าไป เห็นไหม เราก็ไม่เปียกแล้วแล้วก็ล้วงมือไปปิด ยังไง ได้ผล ไม่รู้หลายคนอาจจะใช้ก็ได้นะวิธีนี้ ผมรู้สึกว่ามันได้ผลดี ครับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่า เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ